สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชากรออนทัวร์นะคะ ช่วงนี้น้องก็จะมาพูดถึงแรงบันดาลใจนะคะ ทุกวันก็ขับรถไปทำงานมีเวลาก็ใช้เวลาให้มันเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าคุณมาฟัง ไม่ใช่มาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ถ้าคุณมาฟังน้องพูดนะคะ น้องอ่ะจะให้กำลังใจแรงบันดาลใจนะคะ ถ้าคุณมีความฝันการใช้ชีวิตที่ได้ทำตามความฝันของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะนี่ก็จะพูดเสมอเลยว่าสิ่งที่จะทำให้คนเรามีความสุขก็คือการ ปัจจัย4นะคะกินอิ่มนะคะกินอาหารครบ5หมู่มีสุขภาพและต้องไม่กินอาหารที่ทำลายตัวเองนะคะต้องกินอาหารที่ทำให้เราสุขภาพดีทั้งสุขภาพกายนะคะร่างกายต้องดีก่อนนี่คือ keyword นะคะหรือว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรานะคะอาหารดีนะคะถ้าเราไม่มีอาหารเราไม่มีอากาศเราใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้นะคะสิ่งที่สำคัญนี่คือความสำคัญแรกของชีวิตและสำคัญที่สุดไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่านี้อีกแล้วนะคะ2นะคะที่อยู่นะคะต้องที่นอนนะคะต้องหลับสบายนะคะแอร์นะคะเปิดอุณหภูมิ 24-25 แต่ของน้องเนี่ยน้องเปิด 16 นะคะอาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ว่าน้องมีเหตุผลว่าทำไมเปิดแอร์ 16 เพราะว่าน้องไปอยู่ต่างประเทศมาแล้วร่างกายน้องเนี่ยไม่สามารถรับ ความร้อนได้เพราะฉะนั้นน้องก็จะนอนกับใครลำบากนะคะ16 แล้วก็น้องค้นพบมานะคะว่าการนอนในอุณหภูมิที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันจะทำให้เราหลับลึกหลับลึกเราก็จะได้คุณภาพหรือว่าพลังงานของ การนอนนะคะการนอนเนี่ยคุณไม่ต้องนอนเยอะถ้าคุณนั่งสมาธิดีๆนะคะถ้าคุณศึกษาเรื่องสมาธิการนอนเนี่ยนอน5ชั่วโมงนะคะ กินน้ำอย่างพอเพียงนะคะแล้วก็ กินอาหารเนี่ยที่ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะกินครบทุกหมู่นะคะแล้วก็นอนหลับในที่นอนที่อ่อนนุ่มนะคะมีผ้าห่มคลุมกายนะคะอากาศที่พอดีนะคะแล้วก็หลับสนิทห้องมืดนะคะอันนี้ค่ะ แค่ง่ายๆนะคะชีวิตคุณก็จะตื่นมาหน้าใสกิ๊กอย่างน้องนะคะก็คือว่าอารมณ์ดีที่สำคัญสิ่งที่เราต้องการคือความสุขแต่คุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งนั้นคือความสุขคุณดูจากตัวคุณเองนะคะนี่ส่องในกระจกนะคะแล้วก็มานั่งทำงานเนี่ยผ่านไป2ชั่วโมงแล้วค่ะพลังงานการใช้สมองร่างกายนะคะ สมองปากตาหูมือนี่ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะในร่างกายของนี้เนี่ยทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดขับรถนะคะอย่ามานั่งทำคลิปสอนคนเลยว่าทำยังไงคุณจะตื่นขึ้นมาหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสคุณไม่ต้องไปฝึกยิ้มให้คนอื่นนะคะเพราะว่าไอ้สิ่งนี้มันออกมาจากข้างในมันต้องยิ้มมาจากข้างในออกมาจากร่างกายของเรานี่แหละค่ะถ้าเราไปฝึกไปทำอื่นๆนะคะเรามันไม่ใช่ของจริงอะค่ะ มันก็คือการเฟกแต่สิ่งที่เราจะทำให้เรานอนหลับสนิทนะคะคุณต้องไปฝึกนั่งสมาธิฟังธรรมะทำเทศปล่อยวางแล้วก็อดทนนะคะ